ต้นกล้วยใบติดโรคเชื้อรา มีอาการใบไหม้และเหลือง ผมจะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับผมในการกำจัดโรคเชื้อรา ใช้ร่วมกับฮิวมิกปรับให้ดินร่วนซุย และปรับความสมดุลเป็นกรดด่างนะครับผม เนื่องจากบริเวณที่ผมปลูกนะครับผมลักษณะมีดินเหนียวปนนะครับ ลำดับแรกในการรักษานะครับผมให้เราตัดกิ่งใบที่เป็นเชื้อรานะครับผมออกไปนอกแปลงและทำลายทิ้งนะครับ ที่ใช้งานร่วมกันนะครับผมให้เราละลายฮิวมิกกับน้ำก่อนนะครับผมในอัตรา1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10ลิตรแล้วครับผมแล้วตามด้วยไตรโคเดอร์มานะครับผมในอัตรา1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10ลิตรนะครับผม ละลายเคี่ยวให้เข้ากันนะครับผมแช่ไว้อย่างน้อย 15-30 นาทีนะครับผม ผมได้ผสมไตรโคเดอร์มานะครับผมแยกใส่ถังพ่นยาขนาด 5 ลิตรนะครับผมเพื่อฉีดพ่นบริเวณใบ ลำต้นนะครับผม ใช้ไตรโคเดอร์มาที่ผสมกับฮิวมิกนะครับผมราดบริเวณโคนและบริเวณแนวทรงพุ่มนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดใจกดเมนต์และกดติดตามด้วยนะครับ